ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ขออภัยที่หายไปนานครับ พอดีผมไป ติดเกมอื่นมา แต่ก็ไม่รู้จะอัดยังไง เพราะว่า เกม Apex ที่ผมติดนะ มันเล่นคนเดียวแล้วมัน ไม่รู้จะพูดอะไรเล่นมันเป็นแต่ฝรั่ง ก็เลยหายไปนานนะครับ วันนี้เราจะกลับมากันในการสุ่มกาชาเกม Saint Seiya Awakening โดยมีระดับใหม่เข้ามาก็คือ
その体一歩も進むことはできぬ。
XS เลยตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวก็คือเจ้าตัวนี้ ชื่ออะไรครับเนี่ย OD ซีอุส อะไรเนี่ย เราจะมาตามหากัน ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ มันมีกิจกรรมแมวกวัก ถึงผมจะไม่ได้เล่น แต่ผมก็เข้ามาล็อกอิน แล้วก็ทำภารกิจรายวันทุกวัน ไม่เคยพลาดเลยครับ ซึ่งครั้งนี้เราจะสุ่มได้ประมาณ 7 ครั้ง โดยขั้นต่ำ น่าจะได้แหละ 7 ครั้ง เรามาลองกัน ผมจะกดรัวๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บึ๊บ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  นี่ เห็นไหม ครั้งต่อไปใช้ 666 666 เรามีอยู่ ถ้าผมไปสุ่มอันนี้มัน โอเค ลองดู นี่นะครับ เราจะเปิดให้ได้ครั้งสุดท้าย โดย 666 ให้ดูแอนิเมชันก่อนดีกว่า เป็นการรอ เท่มากนะครับตัวนี้
これもまた神の示した星の導きなのでしょう。
แหม เราจะได้ไหมครับเนี่ย เขาว่าโอกาสน้อยมันได้ยากมากเลยนะครับ ที่จะได้มันเนี่ย เราขาดอีก ประมาณ มัน 666 ใช่ไหมครับ 40 50 มั้ง 50 ก็จะเป็น 667 นี่วิ่งพอดีครับ กลับไป ครั้งสุดท้าย ฟุบ นี่ครับ 700 เลยผมก็ได้ลองสุ่มไปเล่นๆแล้วครับ ไม่กี่ครั้ง เนี่ย 23 ครับ เราจะสุ่มประมาณ 300 300 น่าจะได้แล้วล่ะ มั้งนะ <laughs> ไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โดยกลุ่มดาวของมันนะครับ อยู่ที่เป็นคนแบกงู ผมจำชื่อไม่ได้ ผมจะตัดไปตอนที่หาเจอเลยแล้วกันครับ มันเสียเวลา <laughs> เอาล่ะ หลังจากที่ผมหามา 2-3 นาทีผมก็เจอแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้ คาเมเลียนเนี่ย เห็นไหม คนแบกงู อยู่ข้างๆฮิปนอต ทางซ้ายนิดนึง และเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราชอบที่สุดคือนี่ที่ผมรอมาสุ่มวันนี้เพราะว่านี่เลยครับ โชคก้อนใหญ่3ดาวจัตุรัสโชคทั้ง8มาเยือน มันเป็นโชคที่ผมคิดว่าได้ง่ายที่สุดแล้ว โดย2กลุ่มดาวที่ผมจะสุ่มก็คือ ตัวมันเองคาเมเลียนและ เลโอนะครับ เอาละเราเปิดด้วยตัวมันเองเลย ก่อนอื่นก็ต้องสุ่มอันนี้ทิ้งไว้เล่นๆก่อน เอาละ10ที่แรกไป30ทีผ่านไปเกลืออยู่งั้นเราเปลี่ยนไปเลโอมั่งดีกว่านะ มาแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ ชุนมาทำไมวะเนี่ย มีเยอะแล้ว ไม่ได้ใช้ <laughs> แน่นอนครับ หลังจากได้มา เราก็ต้องเปลี่ยน มันจะไม่ค่อยได้ซ้ำที่เดิมหรอก รีบเร่งสปีดหน่อยครับ เงียบ มาหน่อย โอ้โห เอ้ย ชากะเว้ย ตัวที่2โอ้โห มาหน่อย โอ้โห เซยะ เอ้ย เดี๋ยว มันมีด้วยเหรอ โอ้โห ถือว่าไม่คุ้มนะครับตัวนี้ <laughs> เพราะเราซื้อทุกวันทั้งวันอยู่แล้วนะ ยังไงก็ได้แล้วนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แย่แย่แย่ มาหน่อย มาหน่อย มาแล้ว โอ้โห ชากะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เล่นนะครับตัวนี้ ไหนๆชากะมา10ตัวเลย เอา เปิดตามันก็ได้ ผมยังไม่มีเลย มาหน่อย อุ้ย โอ้โห โพไซดอน <laughs>
そのくすぶった命の炎を消してやる。
ตัวนี้น่าจะตัวที่4นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะผมไม่เคยอัพมาเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ <laughs> แต่ก็ดี เอามา เอามา โอเค แชร์หน่อย โอเค มาหน่อยเถอะ มา มา ต้องมาแล้วไหมล่ะ ยัง 200 อีก 40 ใช่ไหม โอเค อีก 40 นะ ต้องมาแล้ว เอา โอ้ย สมคำร่ำลือผมครับ ไม่เคยได้ตัวอะไรครั้งแรกที่เข้าตู้เลย ต้องรอให้มันรีรันกลับมาถึงจะได้ <sighs> เอ้า โอ้โห ทอรัส โอ้โห ตัวนี้ อุ้ย เอ้า เอา เละเทะ เอาเข้าไป ไม่ใช่พวกมึง <laughs> โอ้ โอเคครับ 300 ดวง หมดไปเป็นที่เรียบร้อย รับเข้าไป แล้วเราดูเศษตอนจบครับว่าเราได้มาเท่าไหร่ ไหนๆก็เอาให้ได้แล้วกัน อ่ะ แต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูไอ้นี่ผมอะ เนี่ย
神であるこの108のスペクター。
ดู SS ผมเนี่ย เห็นไหมเอา 3ตัวนี่หว่า
お前天に
3 ตัวครับ เนี่ยตัวที่
私はこの世を浄化するために
3 เห็นไหม ส่วนตัวนี้ผมได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปขี้เกียจ
長い年我は死を100に二度と日のここから一歩も進むことはできぬ。
นี่ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ตอนนี้ผมได้ ชุน1ใช่ไหมเซย่า 1 แล้วที่เหลือเป็นชากะปิตา
僕も一緒に戦う。きっと。
อยู่ไหนมัน ชากะปิตา แล้วทำไมมีตัวเดียว
それでは旅立つとしよう。
แล้วก็จำได้ว่ามีโทรัสด้วย ว่ามันหายอะ
俺はいつだってアテナを守るのが。今度こそ仲良くしかい。兄さん。
โอเคช่างมันก่อน
お牛の力を見せてやろう。
เราไปสุ่มให้ครบๆไป จะมานับชิ้นส่วนตอนที่มันจบนะฮะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ขาดอีก50เป๊ะๆเลย อย่างนี้ เหลืออีก47 45ได้แต่ตัวไม่ได้เล่นนะ42 โอ้ยผมไม่เอาแล้ว อย่างนี้เหลือ400ผมพอแล้ว <laughs> ได้ยากเหลือเกิน <laughs> เนี่ย โอ้โห ยากมาก ไม่เอาละ โอเค โอเค โอเคครับ โอเค <laughs> โอเค <laughs> โอ้ย ขอบคุณครับ ครั้งแรก
これもまた神の示した星の導きなのでしょう。
<laughs> ออกมาสักทีนะมึงเนี่ย <laughs> เล่นตัวเหลือเกิน เอาละ <sighs> ได้สักทีนะ <laughs> กว่าจะออก ไหนๆก็ไหนๆ เห็นไหม ผมบอกแล้ว เลโออะ ดวงดี <laughs> ซะที่ไหนอะ มั่วไปนะ ไหนๆก็อีกทีละ อีกทีให้ดวงดาวของเองด้วยอะ โอเค อะไรก็ได้ ผมไม่เอาแล้ว มีแล้ว ได้แล้ว ทำไมอะ ทำไมอะ ได้แล้ว <laughs> นี่ไหนวะเนี่ย โอ้โห 423 น่าจะเยอะสุดเท่าที่ผมเคยสุ่มมาเลยนะครับ
王道大金
อ้าว ไม่เห็นขึ้นเลย
108 のスペクト、その体と轟け。
ไม่เป็นหลอกลวงผมปะเนี่ย
俺の我が子敵が来るなら俺のその体に真紅の針を突き刺してくれる。
เดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนนะครับ มัน ไม่รู้ ผมว่ามันมั่วแล้ว เอาละ ผมรู้แล้ว มันไม่ได้เป็นเกมบั๊กอะไรหรอก พอดี ไอเนี่ย
我がコスモに宿るのは行動大金星座スコーピオン。
ช่องเก็บตัวละครผมเต็มมันเต็ม 2,000 ตัวผมเพิ่งไล่ลบเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือแค่
お前はどちらを選ぶ？
1,500 เนี่ย น่าจะพอแล้วล่ะครับ
発狂か死か。
แล้วก็เดี๋ยวเรามานับสรุปยอดกันอีกที
これ以上待ってい我がコスモに宿るのは王道大金星座スコーピオン。
ว่าเราได้อะไรบ้าง เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ skill เอ้ย ไม่ใช่ คอสโม นี่ นี่ เห็นไหม เนี่ย กดรับไปเลยทั้งหมด รัวๆเลยครับ <laughs> โอ้ย โอเค <laughs> เอาละ เราไปดูกัน
直ちにこの俺が片付けてくれる。
สรุป S กันนะครับ S เราได้มามี อาเทนา1 ชุน2 เซย่า3 เดดมาร์ก4 ชากะ5 ชากะ6 S 6ตัว
アテナはこのアイオロスが一
ハーデス神殿を血で汚すわけにはいかんからな。
SS 1เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> มีตัวที่4แล้ว ตัวที่4ของเจ้าสมุทรโพไซดอน และที่สำคัญสุดคือนี่เราได้มาแล้ว
アテナに選ばれしセイントである誇りは、
โอเค สรุปก็คือเราได้ประมาณ 7ตัว XS 1 SS 1 S6 เฮ้ย
戦うことのただ一つの理由です。
S ทั้งหมด 8 สิ โอเค
我がコスモにこれもまた
โอเคครับ แล้วก็
神の示した星の導き。
ปั่น <laughs> รีบ ดึกแล้วครับ ง่วง <laughs> ใส่ไปเลย เก็บไว้เยอะอยู่นะ ชิ้นส่วนน่ะ นี่ไงขี้ผมมีเยอะ
よもや神の封印が解か思いませんでした。
เอาไปเลย ให้ โอเค สกิลจะไม่ได้ อัพมาไหนก่อน น่าจะ2มั้ง อัพ2ไปเถอะ มีเล่มหนึ่ง เอาไป <laughs> โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ
愚か者の所業。
อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ เพราะหายไปนาน กลับมาเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ใครว่างก็ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำต่อๆไป จะกลับมา ทำขึ้นครับ แต่ไม่บ่อย ก็ทำวันไหนก็ทำ อยากทำก็ทำนั่นแหละครับ ขอบคุณครับ ดึกละ เที่ยงคืนตีหนึ่งละ โอเค นอน สวัสดีครับ